วันนี้เปลี่ยนแผน สุดท้ายก็ได้มานอนที่ ที่ไหนนะภูเรือ เต็นท์ที่นอนนะครับ
คืนนี้กินไข่ให้หมดนะคะ ไข่มียี่สิบ
เขาบอกว่าคืนนี้กินไข่ให้หมด เพราะซื้อไข่มาเยอะมาก ยี่สิบ บริเวณรอบๆที่พัก ให้สาวๆเตรียมที่นอน พร้อมกับคำโวยวาย สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบสอง เดือน สิบสอง ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ที่นี่ภูเรือ ตอนนี้เวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาหรือทุ่มหนึ่ง อุณหภูมิอยู่ที่ สิบหก องศา จริงๆหนาว หนาวกว่าภูสวนทราย กับ ภูผาห้อมที่ไปนอนเมื่อคืน หนาวกว่าเยอะ เพราะเมื่อคืนนี้ตื่นขึ้นมาถ่ายดาวตอนตีสองก็ ก็ยังไม่ไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาว ไม่ไม่มีความรู้สึกว่าหนาว แต่ใส่เสื้อแขนยาวนอน ตื่นขึ้นมาตีสองก็ถ่ายดาวตามปกติ ถ่ายดาวอยู่ชั่วโมงหนึ่งก็กลับเข้าไปนอน ก็ไม่ถือว่าหนาว แต่พอมานอนที่ภูเรือวันนี้ อุณหภูมิเย็น เย็นแล้วก็รู้สึกได้เลยว่าหนาว หนาวมากนะครับ จริงๆเมื่อวานเนี่ยเรามีแผนว่า ตื่นตอนเช้าวันนี้เราจะไปนอนที่ภูทับเบิก แต่ปริมาณของรถที่ติดทางขึ้นภูทับเบิกเนี่ยประมาณห้ากิโล เราก็เลยเปลี่ยนแผน เปลี่ยนแผนว่าจะไปนอนที่ อุทยานแห่งชาติภูสอยดาว อุตรดิตถ์ แต่พอไปถึงอุทยานแห่งชาติภูสอยดาว อุตรดิตถ์แล้ว หน้าที่อุทยานแจ้งว่า เราไปถึงช่วงบ่ายแล้ว เรามีผู้หญิงไปด้วย มีเพื่อนป้อมกับเพื่อนไก่ไปด้วย ก็ไม่น่าจะขึ้นได้ เพราะต้องเดินอีกประมาณหกกิโล แล้วทางเป็นทางขึ้นเขา เหมือนขึ้นภูกระดึง แต่เขาบอกว่าลำบากกว่าขึ้นภูกระดึง เราก็เลยเปลี่ยนแผนว่าจะไปนอนที่สวนพฤกษศาสตร์ มัน มันเป็นที่โล่งๆบนภูเขา แล้วก็ไม่ได้มีจุดชมวิว ไม่ได้มีอะไร ไม่ได้มีสวนดอกไม้ แล้วก็นักท่องเที่ยวไม่เยอะ เราก็เลยตัดสินใจว่าเราจะกลับมานอนที่ภูเรือดีกว่า แล้วก็ตีรถ กลับจากสวนพฤกษศาสตร์ แล้วก็มานอนที่ภูเรือ แต่อุณหภูมิเย็นมาก ระหว่างทางขากลับเนี่ย เราก็แวะเที่ยววัดนะครับ เที่ยววัดที่นาแห้วบ้าง เที่ยว ดูจุดผ่อนปลนไทยลาว น้ำเหือง น้ำเหืองเป็น เป็นแม่น้ำที่คั่นระหว่างไทยกับลาว แต่ แต่ช่องว่าง หรือขนาดของแม่น้ำเนี่ยมันเล็กมาก เล็กจนชนิดว่า ประมาณ สองถึงสาม เมตรได้ เดินข้ามไปมาหากันได้ แล้วก็มีแก่งหิน บางพื้นที่มีต้นไม้ที่ล้มทับ แม่น้ำก็เดินข้ามจากขอนไม้ได้เลย เช้านี้ที่ภูเรือแต่บังเอิญ อันนี้เป็นการต่อคิวรอขึ้นรถ กลับนะครับ ดูจำนวนของคนที่มาภูกระดึงไอภูเรือเที่ยวนี้ เยอะ คนรอถ่ายรูปตรงยอดป้ายยอดภูเรือ เยอะ ก็ พระอาทิตย์ก็ไม่ได้ดูแล้ว ก็มาดู อันนี้เขาเรียกดอกอะไรเนี่ย ก็มาดูดอกไม้แทน ลำดอกเลยไม่กระลำดอกอะไรมันแซมด้วยอะไรสีชมพู แปลงนี้ก็สวย ดูพากันบ่นอะไรสองสาว เป็นทางเดินที่ขึ้นไปไหว้พระนะครับบน ยอดภูเรือ ก็มีดอกไม้ อันนี้บริเวณพระใหญ่บนภูเรือ ก็คือเป็นจุดไหว้พระ ทุกคนที่มาภูเรือก็ต้องมาไหว้พระกันตรงนี้ บริเวณจุดบนสุดของยอดภูเรือ พอเข้าคิวถ่ายรูปเยอะมาก เราก็เลยเปลี่ยนใจ ไม่รอ บริเวณป่าสนบนภูเรือนะครับ ก็ก็บรรยากาศก็ได้อยู่ หนาวสุดในสยาม บนภูเรือ สุดหนาวในสยามเขาบอกอ่านผิด จุดชมวิวมหาชนข้างหลังเป็น วัดนะครับ ตอนนี้คนรอเข้าคิวเยอะมาก แต่นางก็ยังไม่ยอมลง